ฮอวนี่สูงน่าดูเลยนะในคุณลองสั่งให้พวกเราสองคนโดดลงไปดูหน่อยสิโรบินอฮนี่พวกแกพูดบ้าเลยของพวกแกโยนน่ะถ้าอยากตายนั่งเดี๋ยวฉันจัดให้ก็ได้เอาเลยโดดลงไปเลยพวกแกโดดลงไปพร้อมกันนะ้รคู่เดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวก่อนอย่าพังทีนี้เร็วหน่อยคำสั่งคือพร้อมกันทั้งคู่นะอย่ามาออกคำสั่งกับฉันนะพวกเราไม่เอาด้วยหรอก คนให้พวกแกเด็ดขาดมาลอก,กันได้นะต่ำช้าที่สุด